สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรมีสปิริต แห่งชาวธนูที่พุ่งทะยานและมุ่งมั่นนะคะ และในช่วงต้นเดือนนี่เรียกง่ายๆว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะ แล้วก็รีบทำสะสางให้สำเร็จ โดยเฉพาะในบางคนอาจจะงานเก่ามาเคลียร์นะคะ กิจการอะไรเก่าๆที่เหมือนคุยค้างไว้นะ ยังไม่ได้ประสานงานต่อนะคะ ให้รีบสะสางให้รีบทำ มันจะเป็นช่วงที่สมบูรณ์ของคุณนั่นแหละ แต่ทีนี้มันจะมีอะไรสับสนประมาณนี้ เดือนนี้ คุณจะมีความฟุ้งซ่านแล้วก็ขาดสมาธิต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารหรือแม้กระทั่งการทำอะไร เขาเรียกว่าถ้าพิจารณาดีๆเนี่ย จะรู้สึกเหมือนเราทำตัวขาดขาดเกินไป นั่นก็หมายถึง แปลกๆไปอะแหละ ต้องให้คนอื่นช่วยตึงช่วยดูด้วยนะคะ เพราะว่า ครึ่งเดือนแรกจะทำอะไรให้รีบทำนะคะ แต่หัวใจเนี่ยมันยังเป็นลักษณะเหมือนสับสนวุ่นวายในตัวเองอยู่ เหมือนคนสองคนที่เถียงกันในตัวเองเนี่ย อีกคนทำเลย อีกคนนึง โอ้ฉันอยากพัก อีกคนนึง เออทำไมวันนี้ทำงานไม่ได้ ไม่มีสมาธิเลย แปลกมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะออกแนวสับสน เอาล่ะ แล้วก็มีในช่วงเดือนนี้มีความรู้สึกอยากจะได้นำเงินออกมาหรือได้ประหยัดอดออมเก็บไว้เนี่ยแหละ นำกลับมา ร่วมหุ้นทำอะไรบางอย่างกับหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่ง การเดินทางไปไหนด้วยกันเพื่อ ไปเที่ยวไปแสวงหาในความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะได้ในเรื่องของรูปแบบการเจรจาติดต่อสื่อสารในเรื่องการโชว์ศักยภาพ การโชว์ ในการทำงานอย่างเงี้ย แล้วก็ถามบอกว่าในงานจะทำอย่างไรเป็นงานอย่างไรดี ก็ยังบอกว่าเป็นงานที่อิสระนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความสามารถในการโชว์ศักยภาพออกมา แต่ในการเงินเนี่ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยกับอะไรที่เป็นโปรเจกต์ยาวๆ หรือการที่จะเอาเงินลงไปทำ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยปลอดภัยกับเรื่องการเงินมากกว่านะคะ เดือนนี้ โดดเด่นจริงๆนะ ในกลุ่มคนที่ทำงานที่ไม่ต้องลงทุนทำงานเบื้องหลังทำงานโชว์ผลงานตรงนี้สามารถที่ออกให้สาธารณชนเห็นในความสามารถของเรานั่นเอง ในเรื่องของคนโสดยังไงดี คนโสดนะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนที่คุยนี่เอาตรงๆก็พร้อมที่จะ แทงข้างหลังหรือไม่ซื่อสัตย์กับเรานะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือ ตอนหน้าดีกับเราแต่รับหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือ มีแนวโน้มในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันจะสั่นคลอนได้ในเกณฑ์ของคนโสดนะ แต่ถ้าถามว่า คู่ล่ะจะเจอกันยังไงเจอกันลักษณะไหนคู่ของคุณจะมาเกี่ยวกับเรื่องงานติดต่อเรื่องงานหรือคุยกันจน สานสัมพันธ์ได้ยาวนานนี่คือเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงและมีเหตุและผลซึ่งไม่ใช่ความรักแบบ หวือหวานะคะเข้ามาเจอกันแล้วก็ รู้สึกรักรู้สึกเสน่หาไม่ใช่แต่จะเป็นด้วยเหตุและผลและ ความเหมาะสมในเรื่องของงานคือเขามาช่วยเราได้อะประมาณนี้นะคะแล้วก็โดดเด่นอีกเรื่องนึงคุณมีโชคกับเรื่องแฟนและก็คนที่ อายุมากกว่านะคะหรือคนที่อายุต่างกันไปเลยก็ได้จะเด็กกว่าไปเลยก็ได้ก็คือมีเกณฑ์มีโชคซึ่งกันและกันนะ แล้วก็อีกทริคหนึ่งในเรื่องของการทำบุญ นะคะ ถ้าเรามีปัญหาสำหรับคนโสดนะ มีแฟนให้พาแฟนเข้าวัดทำบุญนะคะด้วยกันบ่อยๆหรือถ้าในแง่ของพิธีกรรมในการจุดเทียนหนุนดวงชะตาก็จะเป็นการจุดเทียนคู่รักนะคะซึ่ง ตอนนี้ถ้าใครเจอความรักและคิดว่าโอ้ฉันเป็นชาวธนูแล้วทำไมฉันมีปัญหาเรื่องความรักเหลือเกินก็แก้เคล็ดประมาณนี้เสริมดวงชะตาได้โดยการที่ ใส่บาตรตอนเช้าทุกวันเพื่อเปิดโชคลาภทำบุญให้ก่อให้เกิดโชคนะคะมีโชคกับหุ้นส่วนตรงเนี้ยมันโดดเด่นในเรื่องการทำงานที่ต้องใช้ความสามัคคีหรือการที่จะทำไปด้วยกันแบบสนุกสนานนะในสำหรับในชาวธนูทีนี้ในการใช้ชีวิตเนี่ยช่วงเดือนนี้นะคะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดนะคำพูดตกเป็นเมตตามหานิยมนะคะขาดไม่ได้ในคนที่เอาสีผึ้งของอาจารย์ไปใช้นะมีถามเข้ามาเหมือนกันแต่ก็ ที่ได้ทำประกอบพิธีกรรมไว้ยังไม่ครบซึ่งวาระนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งที่หลังแล้วกัน ก็ รอนะคะรอไปก่อนแต่ก็มาถามไว้ได้บางทีก็ออกมาแบบจำกัดแล้วก็หมดไปนะคะรุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้ จำหน่ายแค่ 220 บาทเองนะคะให้ตัวเลขมาประมาณนี้เลยนะ ชาวธนูก็ไป ลองดูนะคะแต่ว่าอาจารย์ยังไม่รับปากเลยเพราะรู้สึกว่ามันจะหมดแล้วแต่ว่าจะมีตกค้างอยู่บ้างนะคะเดี๋ยวลองดูให้เป็นเคสไปนะคะอยากให้ช่วงที่เราขาดในเรื่องใดเนี่ยเราก็เติมในตรงจุดนั้นโดดเด่นในเรื่องอะไรก็กระตุ้นตรงนั้นนะเพื่อให้ถูกช่องถูกฉากนะถูกที่ถูกทางนะคะไม่ได้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนาะเดือนนี้เอาละเป็นเดือนแห่งคำพูด ใช้ปากทำงานเนาะพูดดีได้เงินพูดดีมีคนรักพูดดีโปรเจกต์เจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นชาวธนูคุณต้องเน้นเรื่องคำพูดคำจาโดดเด่นพูดเพราะพูดดีพูดเจรจาพูดให้ มีมิตรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่เดือนนี้ก็พยายามรวบรวมสมาธินิดนึงไม่งั้นมันจะฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็ยังต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะเล็กๆน้อยๆแหละไม่มากไม่มายอะไรหรือไม่ก็บางคนก็จะเป็นลักษณะ เหมือนกับ ผิดใจแตกคอหรือปวดหัวไมเกรนหรือแม้กระทั่งการปวดเมื่อยในร่างกายนะคะเดือนนี้ใครที่รอโปรเจกต์ยาวๆก็การเงินมันจะเป็นอะไรที่ช้าออกไปหน่อยนึงนะคะเอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกลุยอะไรก็ลุยทำอะไรก็ทำรีบทำน้ำขึ้นให้รีบตักแล้วเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังก็ชะลอไว้บ้างแต่ที่โดดเด่นจริงๆเรื่องปากพารวยนะคะประมาณนี้ เอาละค่ะฝากกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลด้วยนะคะแล้วใครที่จะดูดวงก็ทักใน Line Official นะคะเดี๋ยวจะจัดสรรคิวให้แล้วกันนะคะตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยนะคะสวัสดีค่ะ